สวัสดีค่ะเด็กๆชั้นป .สี่ ที่น่ารักของฝ้าย วันนี้นะคะครูฝ้ายได้สอนการบ้านหน้าสิบข้อสุดท้ายไปให้แล้วเนาะแล้วก็เดี๋ยวจะขอแถมนะคะคลิปนี้จะเป็นคลิปแถมให้ในการสอนการบ้านหน้าสิบเอ็ดค่ะให้หนูดูเนาะเป็นตัวอย่างไว้แล้วหนูก็ไปฝึกทำนะคะไม่ใช่ดูเฉลยจากครูฝ้ายแล้วก็ลอกตามเนาะหนูต้องทำด้วยตัวเองนะคะเรียนรู้จากคลิปนี้แล้วก็ฝึกทำนะคะเรามาดูเขาบอกว่าให้หาจำนวนที่แทนที่ด้วย ที่แทนที่ด้วยสี่เหลี่ยมก็คือเลขอะไรอยู่ในนี้วิธีการคิดนะคะวันนี้ครูฝ้ายสอนในห้องไปแล้วเนาะเรื่องของเศษส่วนที่เท่ากัน เศษส่วนที่ซ้ายกับขวาเนี่ยจะเท่ากัน เท่ากันต่อเมื่ออะไรเรามาดูกันนะคะดูเนาะ อันนี้นะคะ เลขอะไรควรจะเติมอยู่ตรงนี้เราก็มาดูว่าตอนนี้หนูมีตัวเลขเศษส่วนที่เรียบร้อยเขาเรียกว่าสมบูรณ์แล้วทางขวามือเราจะทำให้เป็นทางซ้ายมือหนูตั้งทางขวามือไว้ก่อนเลยนะคะ ไอ้ที่เรียบร้อยแล้วเอามาเขียนไว้ เขียนแบบนี้ไว้นะคะเท่ากับอันนี้ยี่สิบส่วนยี่สิบห้าเท่ากับเขียนส่วนเป็นยาวๆแล้วก็เขียนตัวเดิมยี่สิบเศษยี่สิบส่วนยี่สิบห้า เท่ากับ เอาทางขวา มาเขียนไว้ อ่าเอาตัวเลขทางซ้ายเอาเศษส่วนทางซ้ายมาเขียนไว้ทางขวาแทน แต่ยังไม่ต้องไม่ต้องเขียนสี่เหลี่ยมอะไรไว้เว้นไว้นะคะแล้วหนูก็สังเกตดูว่าอันนี้ยี่สิบห้าตัวส่วนนะคะยี่สิบห้าตัวส่วนนี้เป็นห้ามันน้อยลงใช่ไหมถ้ามันน้อยลงมันคือการหารออกไปนะคะหนูใส่เครื่องหมายหารเลยห้ามใส่เครื่องหมายคูณนะคะเพราะว่า ตัวยี่สิบห้าทำให้เป็นห้าคือมันต้องหารออกไปนะคะ ถ้าใส่เครื่องหมายคูณคือมันต้องเยอะขึ้นแต่อันนี้มันน้อยลงนะคะหนูมาดูว่ายี่สิบห้าหารด้วยอะไรแล้วได้ห้าหรือเนี่ยในหัวเลยแม่ห้าต้องมาละสูตรคูณแม่ห้าต้องมาละว่า ห้าคูณอะไรแล้วได้ยี่สิบห้าอันนี้ถามง่ายๆคือถามกลับกันห้าคูณอะไรแล้วได้ยี่สิบห้า ก็ ใครไม่ได้ก็ท่องไล่ท่องเลยแต่ถ้าใครได้ตอบอัตโนมัติเลยว่าห้า ห้า ยี่สิบห้าเพราะฉะนั้นยี่สิบห้าหารด้วยห้าก็ได้ห้านี่ไงคะเราได้เลขห้าที่เป็นอ่า เป็นเขาเรียกว่ากุญแจของเราละครูขอครูฝ้ายขอเขียนเป็นเป็นสีอื่นนะ ขอเปลี่ยนสีเป็นสีน้ำเงินนะคะขอเป็นสีน้ำเงินเขียนเลขห้าตรงนี้ ตัวเลขที่ เขาเรียกว่าเป็นกุญแจครูฝ้ายขอเรียกมันว่าเป็นกุญแจ กุญแจสำคัญคือเลขห้าสีน้ำเงิน ไม่ค่อยน้ำเงินเลยเดี๋ยวขอเปลี่ยน <laughs> ขอเปลี่ยนนะคะเป็นสีดำนะคะ ซึ่งเราได้ตัวล่างแล้ว ตัวบนต้องเป็นเลขเดียวกันค่ะ ใส่ไปเลย ได้เรียบร้อยแล้วเนี่ย keyword หลักเนี่ย ตัวกุญแจ แล้วเราก็จัดการเอา ยี่สิบ มา ยี่สิบ เนี่ยค่ะ หารด้วย ห้า เลย จะได้ออกมาเป็น จะได้ออกมาเป็นเท่าไหร่เอ่ย ยี่สิบ หารด้วย ห้า ก็จะได้ สี่ ถูกต้องไหมคะ เพราะว่าเอา ห้า คูณ สี่ แล้วกลายเป็น ยี่สิบ นะคะ เรียบร้อยแล้ว เราได้แล้ว ได้เศษส่วนที่เท่ากับตรงนี้แล้ว นั่นแสดงว่าตัวเลขที่อยู่ในสี่เหลี่ยม ตัวเลขสี่เหลี่ยมที่แทนด้วยเนี่ย ก็คือเลขสีเขียวของครูฝ้ายนั่นเอง คำตอบคือ เพราะฉะนั้น หนูจะจุดๆๆก็ได้ เพราะฉะนั้น ตัวเลขหรือว่าจำนวน ที่ แทนด้วย สี่เหลี่ยม คือ เลข สี่ ตอบ เป็นเลขไทย สวยงาม เรียบร้อยแล้วค่ะ นี่คือตัวอย่างนะคะ ส่วนข้อที่เหลือหนูต้องฝึกทำนะลูก ไม่ใช่ว่าให้ครูฝ้ายเฉลยหมดทุกข้อ หนูต้องฝึกทำด้วยตัวเอง อย่างข้อนี้ ตัวเลข เศษส่วนที่เรียบร้อยสมบูรณ์มีทั้งเศษและส่วนละ คือตัวเลขทางซ้าย หนูก็หาทางขวาให้ได้ อันนี้คล้ายๆกันนะคะ หนูทำได้นะ ข้อสอง แต่เดี๋ยวครูฝ้ายจะขออธิบายข้อสามก็ได้ เพราะว่าหนูอาจจะเห็นว่าตัวส่วนด้านล่างเนี่ย ตัวส่วนด้านล่าง หายไปนะคะ อาจจะไม่เหมือนข้อข้างบน ทำเหมือนกันค่ะ วิธีการ ก็ง่ายๆเลย ครูฝ้ายเปลี่ยนเป็นสีน้ำเงินนะคะ ในการเขียนนะ หนูก็เอาตัวที่เรียบร้อยเนี่ย ตัวที่สมบูรณ์แล้วเนี่ย เขียนไว้ เศษเจ็ดส่วนสิบห้า เท่ากับส่วนยาวๆไว้อย่างนี้เลย เศษเจ็ดส่วนสิบห้า แล้วก็เว้นที่ไว้ ตรงนี้ก็เขียนเอาตัวนี้มาเขียนทางขวามือแทน เจ็ดสิบ ส่วนเลขอะไรก็เว้นไว้นะคะ แล้วเราก็มาทำการ ไหนครูฝ้ายขอใช้สี สีม่วง ให้หนูสังเกตดูเลขที่มีคือเลขเศษใช่ไหม ตัวเศษ ตัวข้างล่างไม่มี ตัวส่วนข้างล่างไม่มีก็ยังไม่ต้องไปดูอะไร ดูตัวเลขที่มี ดูตัวที่มีฝั่งบนใช่ไหมคะ เจ็ดสิบไป เอ่อ เจ็ดไปกลายเป็นเจ็ดสิบ มันเพิ่มขึ้น เพิ่ม เพิ่มเลย เรารู้เลยว่าถ้าเพิ่มต้องใช้เครื่องหมายคูณ คูณด้วยอะไรล่ะ ตอบได้ไหมเอ่ย เจ็ด คูณด้วยอะไรเราได้เจ็ดสิบ ทุกคนตอบได้ว่าคูณด้วย สิบ ถูกต้องค่ะ คูณด้วยสิบนะคะ คูณด้วยสิบบน นี่คือกุญแจ ก็ต้องคูณด้วยสิบล่างเหมือนกันค่ะ เป็นกุญแจนะคะ แล้วเราก็ทำการเขียนตัวเลข เนี่ย ตอนนี้คูณเรียบร้อยละ ได้เลย คูณด้วยสิบเนี่ย คูณง่ายๆ คำตอบก็จะเป็น หนึ่ง ร้อย ห้าสิบ เก่งมาก อ่ะ เราได้แล้ว นี่ใช่ไหมคะ ตำแหน่งเดียวกันเลยใช่ไหมคะ ข้างล่างเหมือนกัน ข้างล่างของเจ็ดสิบเหมือนกันเลยใช่ไหมคะ นั่นแหละคือคำตอบของเราค่ะ เพราะฉะนั้น จำนวน ที่ แทนด้วย สี่เหลี่ยมคือ เอามาเขียนเลย หนึ่งร้อยห้าสิบ ตอบเป็นเลขไทยแบบสวยๆเลยค่ะ เรียบร้อยเก่งมาก ส่วนข้ออื่นๆที่เหลือหนูต้องฝึกทำเองนะคะ เพราะว่าครูฝ้ายสอนไปแล้วสองข้อ เนาะ คล้ายๆเลย ข้อนี้ดูนะคะ ดูข้อสี่ คล้ายๆ ข้อหนึ่ง เห็นไหม ข้อสองกับข้อหนึ่งก็คล้ายๆกัน เพียงแต่อยู่ทางขวาก็ไม่ได้ต่างเลยค่ะ หลักการเดิม อันนี้ข้อห้าก็เหมือนข้อสอง ข้อหกก็คล้ายๆข้อสาม แต่ว่าอยู่ทางขวา ไม่ยากเลยนะคะ เด็กๆของครูฝ้ายต้องตั้งใจนะคะ ทบทวนดูเมื่อเมื่อกี้ที่ครูฝ้ายสอนไป แล้วก็ในห้องเรียนที่ครูฝ้ายสอนไปด้วย นักเรียนต้องตั้งใจนะคะ และฝึกทำด้วยตัวเอง ครูฝ้ายจะไม่เฉลยหมด แล้วก็ จะไม่บอกใบ้ให้ทุกข้อ แต่ว่าจะไกด์ให้นะคะว่า จะมีอะไรคล้ายอะไรนะคะ ก็เหมือนกับการที่ครูฝ้ายให้วิธีหาปลา แต่ไม่ให้ปลากับหนู เพราะว่าถ้าครูฝ้ายให้ปลาไปหนูก็จะมีกินแค่มื้อเนี้ยมื้อเดียว แต่ถ้าครูฝ้ายสอนวิธีการ หนูก็สามารถที่จะนำไปใช้ได้ในหลายๆข้อค่ะ ขอให้นักเรียนของครูฝ้ายเป็นเด็กดีนะคะ ตั้งใจเรียน รักนักเรียนทุกคนค่ะ สวัสดีค่ะ